สนับสนุนโดยสารปรับปรุงดินกอแก้วโกแคทวัน สูตรมหัศจรรย์ชนิดเม็ดกอแก้วนาโนชนิดน้ำช่วยเพิ่มผลผลิต ป้องกันโรคป้องกันแมลงได้อย่างสมบูรณ์แบบ และกอแก้วนาโนชนิดแคปซูล 1 ไร่ใช้ 1 เม็ดใช้ไม่ดียินดีคืนเงิน สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรกรตัวอย่างวันนี้ผมจะขอพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชลบุรีครับ ผมจะพาไปดูนาข้าวที่ใช้ต้นทุนในการปลูกน้อยที่สุด เพียงแค่ 1,400 บาท จะมีวิธีการทำอย่างไรนั้นไปชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมธนโรจน์จันทรโชติวิสิทธิ์ครับในรายการเกษตรกรตัวอย่างครับวันนี้ผมจะนำคุณผู้ชมมาจังหวัดชลบุรีครับเพื่อมาดูนาข้าวซึ่งเป็นเกษตรอินทรีย์ครับไม่ได้ใช้เคมีเลยแม้แต่นิดเดียวและที่สำคัญครับได้ใช้กอแก้วนาโนทั้งชนิดน้ำและก็ชนิดแคปซูลครับใช้แล้วเป็นอย่างไรนั้นเรามาพูดคุยกับเจ้าของนากันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำตัวกับคุณผู้ชมด้วยครับ
อ๋อ ชื่อเชเอมเมืองแก้วค่ะ
คุณอะไรนะ
เชเอมเมืองแก้วค่ะ
คุณชะเอม
เมืองแก้ว
เมืองแก้ว
ค่ะ
นาที่นี่อยู่ที่อำเภออะไร
อำเภอพนัสนิคมค่ะ
อำเภอพนัสนิคม
จังหวัดชลบุรีค่ะ
จังหวัดชลบุรีคุณชะเอมทำนาทั้งหมดกี่ไร่ครับ
แปลงนี้13ไร่ค่ะ
นานี่เป็นของคุณชะเอมเอง
เป็นของพี่สาวค่ะ
เป็นของพี่สาวทั้งหมดกี่ไร่
ค่ะ ตรงนี้13ไร่ค่ะ
13 ไร่
ค่ะ
ทำอย่างไรมันถึงได้แตกต่างกับของคนอื่นที่อยู่ข้างๆเราเนี่ย เป็นอย่างไรบ้าง
เป็นอย่างไรบ้างก็คือไฟนี้มีไฟนี้ไฟแรกที่ใช้กอแก้ว
ครั้งแรกที่ได้ใช้กอแก้วนาโน
ครั้งแรก
ปกติเนี่ยแต่เดิมเนี่ยทำนาเนี่ยใช้อะไร
ปกติทำนาแต่เดิมใช้ปุ๋ยเคมีไปแปลงนี้ถามว่าใช้น้อยไหมใช้4ลูก
ปกติก็ใช้อยู่แล้วใช้เคมีอยู่ประมาณ4ลูกของฤดูกาลก่อนว่างั้นเถอะ
4 ลูก ใช่ค่ะ
ครับฤดูกาลนี้มีความพิเศษยังไง
พิเศษตรงที่ว่า ไฟนี้ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยแม้แต่เม็ดเดียว
ไม่ได้ใช้เคมีเลยครับคุณผู้ชมครับนาทั้งหมด13ไร่ไม่ใช้เคมีแม้แต่เม็ดเดียวนะครับและที่สำคัญเห็นว่ามีการปาดหน้าดินหรือว่ายังไง
เม็ดเดียว ป่าหน้าดินทิ้งตอนดอนป่าหน้าดินเป็นหัวคะนาให้เพื่อปรับนาให้มันเท่ากันนะคะ
อ๋อมันไม่เสมอ
มันไม่เสมอกันค่ะ
เลยใช้รถปาดหน้าให้มันเสมอ
ป่าหน้าดินให้มันเสมอ
คือเอาหน้าดิน
หน้าดินออก
ไปทำคะนา
ใช่ค่ะ
นี่เขาเรียกว่าปราบเซียนเลยนะ แล้วมีหนำซ้ำยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยทางดินเลย
ยังไม่ได้ใช้แต่ปกติถ้าไม่ได้ใช้ป่านี้มันก็คงจะเหลืองไปแล้ว
โอ้แล้วใช้กอแก้วนาโนยังไงบ้าง
มีใช้ อย่างแคปซูลแล้วก็มีอย่างชนิดน้ำผสมกัน
ครับใช้ทั้งสองเกลอมหัศจรรย์
ใช่ค่ะ
นะครับ13 ไร่ใช้ไปทั้งหมดกี่ครั้งครับเนี่ย
2 ครั้งค่ะ
ใช้2 ครั้ง
ค่ะ
ครั้งละประมาณ
ครั้งละประมาณ700 บาท 700 บาทน่าไม่น่าจะเกิน750 บาท
เดี๋ยวครับนา13 ไร่ ใช้ครั้งละ
ครั้งละ700 บาทค่ะ
700 บาท
ค่ะ
นี่เป็นเงินไทยนะ 700บาท
เป็นเงินไทย700 บาท
13 ไร่คุณผู้ชมใช้700 บาทในแต่ละครั้งใช้ทั้งหมดกี่ครั้ง
1 ครั้ง ใช้ทั้งหมด2 ครั้งค่ะ
ฉีดพ่นไป2 ครั้งเท่ากับพันเศษ
ค่ะ
1,500 บาทโดยประมาณ
1,400 1,500ไม่เกินค่ะ
1,400 1,500ไม่เกิน แล้วข้าวที่ออกมาครับอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นโอ้โหนี่รวง เต็ม สวยกว่าแล้วเคมีก็ไม่ได้ใช้ด้วย
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ก็เพราะว่า อยากดวลกับกอแก้วนาโนดูสักตั้งหนึ่งว่ามันชัวร์แค่ไหน
นี่คิดอยากจะดวลกันเลยวัดกันเลยว่า นาข้าวถ้าหากว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินไม่ได้ใช้เคมีใช้กอแก้วแบบล้วนๆเลย
ใช่ค่ะ
ฉีดทางจริงๆแล้วรู้หรือไม่ว่านาข้าวเนี่ยเขาให้ฉีดประมาณ4 ครั้ง
ก็รู้อยู่แต่ว่าเจ้าของนา
ครับ
ค่อนข้างว่างเยอะ
ค่อนข้างว่างเยอะแล้วทำไมถึงไม่ฉีดได้4 ครั้ง
มัน เวลามันไม่แมทกันค่ะ
อ๋อ
เวลามันไม่ได้
ก็
เวลาฉีดเราเวลาที่ระยะที่จะต้องฉีดคือเราไม่ว่าง
ครับอ๋อก็เลยได้ฉีดเพียง
ไม่ฉีดแค่2 ครั้ง
2 ครั้งเท่านั้นแล้วผลออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยพอใจไหมครับเนี่ย
พอใจค่ะ
พอใจในเรื่องอะไรบ้าง
พอใจในระดับหนึ่งตรงที่ว่าเรื่องที่ว่าคือปกติเราจะต้องใส่ปุ๋ยแต่ทีนี้ว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็คืออยาก
ครับ
พูดถึงว่าก็อยากลองอ่ะ
อยากลองท้าลองของกับกอแก้วว่างั้นเนอะทางดินไม่ใส่
อยากลอง ก็ ก็ ไม่ใส่อ่ะ
นอกจากเคมีแล้วอย่างอื่นใส่ไหมทางดินถามตรงๆนี่ไม่ได้ใส่อย่างอื่นเลย
ไม่ได้ใส่เลย อะไรก็ไม่ได้ใส่เลยสักอย่างเดียว
โอ้โหครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นนาที่น่าสนใจและน่าติดตามซึ่งได้ใช้กอแก้วอย่างเดียวเท่านั้น
ก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยทาง
ฉีดไปเพียง2 ครั้งด้วยซ้ำไป
ค่ะ
แล้วได้ข้าวออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยนะ ปีนี้อ่ะถ้างั้นถามนิดหนึ่ง เนี่ยฤดูกาลเนี่ยที่รอเก็บเกี่ยวอยู่กับของฤดูกาลเก่าของปีที่แล้วหรือรุ่นที่ผ่านมาที่ได้ใช้ปุ๋ยหลากหลายชนิดด้วยกัน ต่างกันไหมผลผลิตที่ออกมาเนี่ยที่เห็นด้วยสายตาเนี่ย
ต่างกันไหม จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าดันหน้าดินทิ้งถ้าปีที่แล้วไม่ได้ดันหน้าดินทิ้งแต่ปีนี้ได้ดันทิ้ง
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่านับจริงๆแล้ว
ครับ
อันนี้ก็ต้องดีกว่า
นี่
นับในส่วน
ขนาดว่าดันหน้าดินทิ้งไป
ดันน้ำดินทิ้ง
แล้วก็ไม่ได้ใส่ทางดิน
ก็ไม่ได้ใส่
ใช้แต่กอแก้ว2 ครั้ง
ใช้เขาแก้2 ครั้ง
ยังบอกว่าปีนี้ดีกว่าอีกเหรอ
ก็ดีตรงที่ว่าถ้าเกิดว่ามาเปรียบเทียบระหว่างเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยเหมือนปีที่แล้วแล้วเขาดันดินเหมือนกัน
ครับ ครับ
ก็คือถ้าเปรียบเทียบมันก็ต้องดีกว่า
ดีกว่าด้วยนะครับนอกจากข้าวที่ทำให้อุดมสมบูรณ์ดูได้รวงดกหนาดีแล้วอย่างอื่นครับเรื่องโรคเรื่องแมลงต่างๆ
ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลยแม้แต่ชนิดเดียว
นี่ยาฆ่าแมลงต่างๆก็ไม่ได้ใช้อีก
ไม่ได้ฉีดค่ะ
โอ้โห
อินทรีย์ล้วนๆครับ
ความสมบูรณ์ด้านอื่นครับมีเห็นที่ผ่านมามีข้าวล้มมีอะไรกันบ้างของ
อินทรีย์ล้วนๆ
แต่
คุณเจเอมเป็นไงบ้าง
ปีที่แล้วล้มค่ะ
ปีที่แล้วล้มปีนี้13 ไร่มีไหมฮะล้ม มีล้มไหม ไม่มี
ไม่มีมีอยู่หลุมนิดนึง
เป็น
หลุมนิดนึงก็คือว่าตรงนั้นมันแฉะบ้างมันพุ นิดนึงสักวาเดียว
นิดหนึ่ง อ๋อมีอยู่บ้างเหมือนกันแต่ถือว่าไม่ได้ล้มอย่างของคนอื่นเขาครับเดี๋ยวจะให้กล้องจับดูครับ
ไม่มี ทุกที่ปีที่แล้วล้มทั้งแปลงเลย
ปีที่แล้วนี่ล้มทั้งแปลงเลย
ล้มทั้ง13 ไร่เลย
โอ้โหแล้วเสียไหมล่ะตอนนั้นอะ
มันล้ม
ตอนที่ข้าวแก่แล้วตอนที่กระบวนการสร้างแป้งจบแล้วไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่ใช่ไหม
ก็ต้อ งขอดน้ำทิ้งให้แห้งให้หมดต้องพยายามดูแลมันใกล้ชิดมากกว่านี้แต่นี่
อ๋อไม่ให้จมน้ำด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
นี่ต้องแต่นี่ว่าคือว่าไม่ต้องดูแล้วไง
ครับก็เห็นในละแวกนี้ครับมีล้มอยู่หลายเจ้าเหมือนกันนะครับหลายแปลงไม่ใช่ของคุณเจเอมเนาะของคุณเจเอมที่ใช้กอแก้วนาโนเนี่ยต้นแข็งใบตั้งไม่ล้มต้านทานโรคและแมลงได้ดีนะครับผลผลิตออกมาครับอยากให้คุณผู้ชมเดี๋ยวให้กล้องจับใกล้ๆนะรวงดกหนาดีมากด้านหลังเราเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
ถามนิดหนึ่งเขาใช้ของเราไหมเนี่ย
เขาไม่ได้ใช้ค่ะแต่ว่าเขาใช้ปุ๋ยเคมี
อ๋อของเขาใช้เคมีเราไม่คุยครับกับคนที่เขาใช้เคมีเราคุยเขาเราเป็นเกษตรอินทรีย์เราจะคุยกับอินทรีย์อย่างเดียวนะครับอ่ะเป็นไงบ้างตอนนี้รอเก็บเกี่ยวแล้ว
ค่ะ รอเก็บเกี่ยว
ทำนา13 ไร่ปีนี้ใช้ทุนแค่ 1,500 บาท
ค่ะ
พอใจไหมครับเนี่ย
พอใจค่ะ
พอใจ
พอใจแต่ที่ว่าพอใจเพราะว่าที่แรกที่ใช้คือก็ หมั่นไส้ทีมงาน
มันไส้ทีมงานคนไหนอ่ะชี้ให้ผมดูหน่อยครับเนี่ยยืนกันอยู่หลายคนเนี่ย
หมั่นไส้คุณสามารถเลยค่ะ
มันไส้คุณสามารถอ่ะเป็นยังไง
นี่มีนะ คุณนิวัฒน์เลยครับเขามาการงานแล้วก็พีรพงศ์นะครับ
มาด้วยกัน
เอามาหมั่นไส้ทีมงานว่าคุยกอแก้วดีอย่างนั้นดีอย่างนี้
พงธรครับ
เขามาคุยให้เราฟัง
เขา พอดีมาประชุมไงมาประชุมแล้วก็ฟังเขาคุยว่า
ครับ ครับ
กอแก้วดีดีแบบนี้ไปแบบนั้น
ดีทุกอย่าง
ดีทุกอย่างนะ
ฟังดูดีหมดเลย
ฟังดูดีหมดเลย
เลยหมั่นไส้
หมั่นไส้
ลองทดลองดูที่ว่า
ลองทดลองดูสิ
จริงหรือไม่จริง
ถ้าฉีดแล้วของเจ๊ใบงอนงาม
โดนแน่โดนปืนแน่
มีเรื่อง
มีเรื่องแน่
ถ้าใบงอนอ่อนช้อยเป็นลิเกนี่มีเรื่องแน่ๆแต่ถ้าฉีดแล้วออกมาต้นแข็งใบตั้งรวงดกอย่างเงี้ย
กัน แล้วค่อยคุยกัน
แล้วค่อยคุยกันตอนนี้แล้วเป็นยังไงผลออกมา
ก็พอใจอยู่
ตรงนี้ก๋วยเตี๋ยวผมครับ ตรงนี้ก๋วยเตี๋ยวผมเมื่อเช้านี้เองครับ
เหรอ
เขาเริ่มเหมือนกันแล้วครับเริ่มรักแล้ว
อ๋อ ตอนนี้เริ่มรักกอแก้วแล้วใช่ไหมมั่นใจไหม
ก็มั่นใจเพราะว่าฉีดสองเที่ยวถ้าเกิดว่าฉีดได้ตาม step ที่ทีมงานบอกนะ มันก็น่าจะโอเคมากกว่านี้
ครับอ๋อถ้าได้ถึง4 ครั้งก็น่าจะดีกว่านี้
ใช่แต่นี่มันได้แค่สองครั้งแล้วคือว่ามารู้จักกอแก้วคือตรงที่ว่า
ครับ 2 ครั้ง
คือมันได้เดือนหนึ่งแล้วอ่ะ
อายุข้าว1 เดือนแล้วตอนที่เขามาแนะนำให้เรา
ใช่ค่ะ ใช่
มาโม้ให้เราฟังว่ากอแก้วมันดีแบบนั้นแบบนี้
มาโม้ให้เราฟัง มัน
ข้าว1 เดือน
1 เดือนแล้ว
ครับก็ได้ทดลองเหมือนกัน
ก็ทดลองตั้งแต่1 เดือนนั่นแหละ แล้วก็
ครับ
มาอีกไฟต์หนึ่ง
ครับ
มาต่ออีกเดือนหนึ่งก็มาฉีดอีกครั้งหนึ่งเท่ากับว่าฉีดแค่สองครั้ง
ครับ ถ้ากับได้ฉีด2 ครั้ง
ค่ะ
นา13 ไร่ปุ๋ยทางดินไม่ใส่เลย
ไม่ได้ใส่เลยแม้แต่เม็ดเดียว
ผล แม้แต่เม็ดเดียวครับคุณผู้ชม
ยาฆ่าแมลงฮอร์โมนทุกชนิดไม่ได้ฉีด
ไม่ได้ฉีดเลย
ค่ะ
นี่แปลงนี้ต้องบอกได้เลยว่าเป็นกอแก้วนาโนเท่านั้น
เท่านั้น
2 เกลอมหัศจรรย์จริงๆครับ
ค่ะ
อยากจะให้คุณเจเอมฝากถึงคุณผู้ชมครับถึงการทำนาข้าวโดยใช้กอแก้วนาโน กับนาข้าวเชิญเลยครับ
ก็จริง ๆ แล้วก็อยากให้ชาวนาก็คืออยากให้จริงๆก็ตั้งใจครั้งแรกอะคืออยากให้ข้างๆเนี่ยคือที่นี่เขาทำนากันเยอะบ้างก็อยากให้เขามาดูตรงที่ว่า
ครับ อ่าฮะ
ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยเคมีจะเป็นยังไง
ครับถ้าใช้กอแก้วอย่างเดียวนะครับไม่ใช้เคมีทางดินเลยจะเป็นอย่างไรจะได้ข้าวไหม
ก็ จะได้ไหม จะได้ปริมาณเท่าไหร่ลงทุนเท่านี้หักผลหักต้นทุนแล้วมันเหลือเท่าไหร่อันไหนมันได้มากกว่ากัน
ครับ เราอยู่ได้ไหม
เราอยู่ได้ไหม
กับราคาข้าวที่ยังปั่นป่วนกันอยู่
ราคาข้าวขนาดเนี้ย
<laughs> ขณะนี้ใช่
ขนาดเนี้ย
ครับผมครับก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรทั่วทั้งประเทศนะครับที่ทำนาข้าวนะครับที่ได้ใช้เคมีอยู่ที่ลงทุนสูงไร่หนึ่ง 4,000 5,000 บาท
ใช่
ต่อฤดูกาลกับของคุณเจเอมที่13 ไร่ฉีดกอแก้วนาโนไป2 ครั้งประมาณ 1,500 บาทกับผลที่ออกมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยครับ
1,500บาท
ต้องบอกว่าที่คือสุดยอด
ครับผมเข้าใจมาก
คุณสามารถเป็นไงที่คุณมาท้าทายเขาไว้
โอ้ยผมได้กินก๋วยเตี๋ยวฟรีแล้วครับเช้านี้เองแล้ว เดี๋ยวผมขอเชิญนักวิชาการฝ่ายกอแก้วหน่อยครับเพราะว่าเขาเป็นคนดูแลตรงเนี้ยทุกๆตอนเลย
<laughs> ครับ ทีมงาน
ใช่
ของจังหวัดชลบุรี
ใช่ครับ
นะครับ
ดูแลกันว่าเคสจะมีการใส่ปุ๋ยไหมไม่ใส่ยาไหม
ไหนเอ่ย ด้านหน้าด้านหลังเอามาเชิญด้านนิดหนึ่งครับ
เชิญครับ เชิญ
นี่คือคุณพงศธรโชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าหน่อยนิดหนึ่งเป็นทราบมาว่าเป็นที่ปรึกษาฝ่าย
พงธรครับ ไปกอแก้ว
เกษตรของเกษตรกรที่นี่
ชลบุรีฮะ ครับผม
เป็นยังไงบ้างคุณ พงศกร
ก็จริง ๆ แล้ว ผมเป็นคนรับคำท้าเขาเพราะว่าหลังจากที่ผมไปบรรยายวันนั้นแล้วก็
ครับ ครับ
ผมมองว่าน่าจะเจอมวยถูกคู่ ก็เลยโอเค แต่มีกติกาอยู่อย่างหนึ่ง
ครับ
คือ พี่ชะเอม
ครับ
จะต้องไม่ใช้ปุ๋ย และต้องอยู่ในการควบคุม
อ่าฮะ
ครับ เพราะว่าผมต้องการข้อมูล
ต้องการข้อมูล
ผมต้องการข้อมูลแบบ
ต้องการสถิติ
ครับ คือไม่เอาน้ำเอาเนื้ออย่างเดียวครับ
อ่าฮะ
ก็พี่ชะเอมก็แลกเปลี่ยนมาด้วยที่ว่า ใบธง
ครับ
จะต้องตั้งและไม่เขียวเกินไป
อืม ครับ
ผมก็บอกว่าโอเคเจอกัน
อืม
พรุ่งนี้เช้านะเจอกันเลยครับ
ครับ
ก็เรียกว่า เป็นมวยถูกคู่
อืม
เพราะนั่นคือเขาต้องการสิ่งนี้อยู่แล้ว
ครับ
เราก็เลยเติมเต็มให้กับเขา
ความสูงก็ โอเค
ครับ
แต่ถามว่าเขาใช้2รอบเนี่ยโอเคไหมก็ถือว่าผมประทับใจไม่ใช่ว่าไม่เคยเห็นข้าว
อืม ครับ
ผมเดินสายบรรยายมาทั่วประเทศ
ครับ
เห็นข้าวมาเยอะครับ
อะฮะๆ
ครับเห็นความเปลี่ยนแปลงของเกษตรกรเยอะผมอยากได้เคสนี้ก็คือเคสที่จะทำให้เกษตรกรทุกคนได้เห็นว่า
ครับ
นาข้าวไม่จำเป็นต้องง้อปุ๋ยเคมี
ไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมี
ครับ ครับ
อย่างคุณพงศกรได้เก็บสถิติได้ติดตามการทำนาของพี่ชะเอมมาตลอดติดตามดูมาเกาะติดว่างั้นเถอะ
ครับครับตลอดครับ ครับ ครับตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาครับที่ใช้ครั้งแรก
ครับ
ครับแล้วก็นานิหวานเมื่อ31 ธันวาครับ
ครับ
31 ธันวา
ครับ
31ธันวาหว่าน
ครับ
ค่ะ
ส่วนแปลงข้างๆนี่หว่านก่อน 3-4 วัน
หว่านก่อน3-4 วัน
ครับหว่านก่อน 3-4 วัน
แตกต่างกันไหมที่เห็นด้วยสายตาเรา
ผมมาดูบ่อยแล้วก็มาเยี่ยมบ่อย
ครับ
แล้วก็มาเก็บสถิติตลอดเวลาเอาสถิติเมื่อช่วง ฤดูการผลิตก่อนกับฤดูการผลิตนี้เอามาเทียบกัน
ครับอืม
ผมไม่ได้ ซีเรียสเรื่องของน้ำหนักที่จะเกิดขึ้นเนี่ยวันข้างหน้า
ครับ
การเก็บเกี่ยววันที่8เนี่ย
ครับ
8 เมษายนเนี่ย
ครับ
ผมไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นแต่ผมอยากให้เห็นภาพรวมว่าการที่เราให้อาหารทางใบอย่างเดียวเนี่ย
อืม ครับ
มันสามารถส่งให้พืชได้ขนาดเนี้ย
สร้างความสมบูรณ์ให้กับข้าวได้
ครับใช่
สร้างให้การสร้างแป้งให้การน้ำหนักของรวง
ครับ ครับ
ความดกของรวง
ครับ
ความยาวของรวงนะแล้วก็ทำให้ข้าวได้น้ำหนักได้
ครับ แล้วผมเป็นนักวิชาการที่ทำงานให้บริษัทเนี่ย
ครับ
ข้อมูลต้องชัดนะครับ
อืม
คือแล้วตัวผมเองเนี่ยเรียกว่าจัดว่ามีชื่อเสียงในจังหวัดชลบุรีแล้วก็
ครับ
เรียกไปทั่วประเทศแล้วนะครับ
คนก็รู้จักอยู่แล้ว
ครับคนก็รู้จักอยู่แล้วและผมมีลูกศิษย์ด้วยครับผม
ถ้าไม่มั่นใจเนี่ยไม่กล้ามายืนยัน <chuckles>
ไม่กล้าเอาตัวเองมายืนยันครับด้วยเกียรติของตัวเองนะครับไม่กล้านะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยเคสแรกเปิดตัวพร้อมคุณธนโรจน์
ครับ ครับ
ก็ถือว่า
<laughs> คือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยคุณพงศกรก็ได้ติดตามมาหลายเคสแล้วเหมือนกัน
ก็คือ ทุกเคสครับก็ดูแลครับดูแล
ดูแล
เกษตรกรทุกเคส
แต่ก็ได้เก็บสถิติ
จากหน้าบ้านถึงหลังบ้านครับ
มาตลอดนะครับ
ก็ได้เก็บสถิติมาตลอดแล้วก็เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังการทำงานทั้งหมด
ครับ ของทีมชลบุรีเลยว่าได้
ก็ตอนนี้ไปทั่วประเทศแล้วครับ
ตอนนี้ไปทั่วประเทศด้วย
ไปทั่วประเทศแล้วครับ
ครับ
ก็ดูแลเกษตรกรตอนนี้เรียกว่าทั่วประเทศแล้ว
ครับ
ผมถึงบอกว่าฝากเกษตรกรนิดนึงว่า เราพยายามเปิดใจนิดนึง
ครับ
นะครับ อย่างที่เราเปรียบเทียบแปลงด้านข้างเนี่ย
ครับ
อยู่ในระยะน้ำนม
ครับ
หวานก่อนนะครับตัวนี้เป็นข้าวกข
อืม ครับ
41นะครับก็ค่อนข้างจะไวต่อแสง เก็บเกี่ยวก่อนฤดูกาลก่อน
อืม ครับ
นะครับก็ข้าวก็อยู่ราวๆอายุ100 วัน
100 วัน
ครับ
ตอนนี้ก็ ยังไม่ถึงดีฮะ
อ่า
100 วัน ถ้าถึงวันจะเกี่ยวก็100
วันที่8 นี่เก็บแล้ว ครับ
ถึงวันจะเกี่ยวก็
ครับ
ครับก็100
100
ครับ
แต่ว่าถ้าถามว่า
ถ้าใส่ปุ๋ยเนี่ยมันต้องเลย
ครับใส่ปุ๋ยนี่ต้องเลยแต่ว่าด้วยกติกาของเราคือปุ๋ยคอกก็ไม่ใส่
ต้องเลย
ปุ๋ยคอกก็ไม่ใส่
เราไม่ต้องบำรุงดินเลยฮะ
อ่าฮะ
ทุกอย่างขอให้เป็นธรรมชาติทั้งหมดคือเราเข้าสู่วิถีเดิม
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นคือ คุณชเอมก็ต้องเคารพกติกาเราก็ต้องพยายามรักษายอดให้ใบธงตั้งแล้วก็ให้เขียวน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นคือเข้าเป้าเข้าวินทั้งสองฝ่าย
อืม ทั้งสองฝ่าย
ครับ แต่นี้
พอใจ
คือ
ครับพอใจครับพอใจครับ
ครับครับ
ก็
ไม่ต้อง
อยากจะฝากนิดนึง
ครับ
ถ้าเกิดกรณีที่เกษตรกรนะครับ
เชิญฮะ
สนใจแล้วก็ ต้องการเนี่ยสักถามนะครับเกี่ยวกับเคสนาข้าวอินทรีย์แปลงนี้
ครับ
ยืนยันว่า 100% ครับเกิน100ด้วย
เกินร้อยด้วย
นะครับด้วยเกียรติประวัติของผมนะครับ
อื ม
ตรงนี้นะครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลยสักเม็ด
เม็ดเดียวก็
อืม
นะครับเม็ด
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้แม้แต่เม็ดเดียวเลย
เดียวก็ไม่ได้ใช้ครับ แล้วนี่คุณเจมส์ก็ไม่ใช่หน้าม้าเพราะว่า
ใช่
แกเป็นผู้นำชุมชนที่นี่แล้วแถวแถวนี้เขาก็รู้ว่าคุณเจเอมเลี้ยงข้าวแบบบุฟเฟ่ต์อยู่แล้ว ครับนะครับก็
หากินเอง
หากินเอง
หากินเองครับ
ครับ
ก็คนจะรู้จักแกเยอะนะครับก็แกสวมหมวกหลายใบเพราะฉะนั้นคือเราไม่เอาเรื่องพวกนี้มาเล่นๆ
อืม ครับ ครับ
เพราะนั้นคือข้อมูลอยู่ที่ผมท่านสนใจก็คือเดี๋ยวโทรปรึกษานะครับ
อืม สามารถโทรมาสอบถามได้
ได้ครับทั่วประเทศครับแล้วก็เราผมจะลงไปดูแปลงทุกแปลงที่โทรเข้าหานะครับ
ครับ ครับผม
ก็ 098ครับ
อืม ครับ
298 1141ครับ
ครับ อีกครั้งครับ
098 298 1141ครับ
ครับหากคุณผู้ชมท่านใดครับพี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจที่จะสอบถามเรื่องการเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับกับคุณพงศกร
พงศธรครับ
พงศธรครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามได้ปรึกษาได้ตามเบอร์โทรที่ได้บอกไปนะครับสำหรับวันนี้ครับมี
ครับ
แล้วพี่เขาคงจะต้อง
ก็ให้เบอร์โทร
ออกสื่อนิดนึง
ครับ
นิดนึงเพื่อที่แลกเปลี่ยนประสบการณ์
เพราะคนใช้จริงครับคนใช้จริง
คุณชะเอม
อ๋อ
อย่างไรเสียก็วันนี้บอกเบอร์ไปสักนิดหนึ่งนะครับ
เบอร์ 087ค่ะ
087
136
136
9445ค่ะ
9445 ครับคนอยู่ใกล้มาดูได้
ค่ะ
คนอยู่ไกลก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามพูดคุยได้
ว่าไม่ใส่ปุ๋ยจริงไหม
ครับไม่ใส่ปุ๋ยจริงไหมเดี๋ยวให้กล้องได้จับทั่วๆไปทั้งแปลงทั้งหมดทั้ง13ไร่เห็นเหมือนกันอย่างนี้หมดครับคุณผู้ชมครับ
ออกสม่ำเสมอ
ออกมาสม่ำเสมอทั้งหมดเลยนะครับแล้วสวยเหลืองสุกพร้อมกันดกหนารวงเท่ากัน
แล้วถ้า
ครับ
มีสายติดเยอะก็เบอร์ผมนะครับสามารถ
คุณสามารถแม่อยากจะเอาด้วยเป็นอะไร
ไม่ใช่เผื่อมีลูกค้าลูกเกษตรกรจากรู้เยอะไง
ครับ
จะช่วยกันพูด
บอกมา
091ครับ
ครับ
235
ครับ
3794แล้วก็อะไรผมคนนึงอะไรผมนิวัฒน์ครับนิวัฒน์ครับเชิญครับ เบอร์ครับ
จำเบอร์ไม่ได้
โอ้โหโอ้โหเสียดายลูกค้า
โอเค
เกษตรกรครับ
ครับคืออย่างนี้ก็นะครับ ทีมงานจากจังหวัดชลบุรีครับซึ่งได้ ตะลุยในเรื่องของกอแก้วนาโนนะมาตลอดกับพืชหลายชนิดคุณผู้ชมอาจจะได้เห็นหลายๆเคสทั้งมีทั้งขนุนมีผักมีอะไรหลายๆอย่างและนี่มาถึงนาข้าว
ครับผม ตัวฟักยาว ครับ
นะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่าการทำงานการขยายฐานของสมาชิกการแนะนำให้กับเกษตรกรได้ใช้กอแก้วนาโนนั้นเป็นไปอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีตอนนี้คุณพงศกรก็ได้ยืนยันว่ากระจายไปทั่วทั้งประเทศนะครับและก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษากับเกษตรกรที่คิดอยากจะเปลี่ยนวิถีชีวิตมาเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับละหรือว่าเลิกการใช้
ครับผม อินทรีย์
เคมีให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับเพื่อรักษาระบบนิเวศและก็สิ่งแวดล้อมนะครับวิถีชีวิตแบบเกษตรพอเพียงแบบไทยๆนะครับวันนี้ครับทางรายการเกษตรกรตัวอย่างก็ต้องขอบคุณทั้งหมดนะทีมงานทั้งหมดที่มาร่วมกันแบ่งปันประสบการณ์การใช้กอแก้วนาโนทั้งชนิดน้ำและก็ชนิดแคปซูลครับขอบคุณครับคุณยาเอมครับขอบคุณครับคุณสามารถครับขอบคุณครับครับครับแล้วก็ต้องถือโอกาสนี้ครับลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันครับสวัสดีครับ ครับคุณผู้ชมครับด้านขวามือผมเนี่ยเป็นของคุณเจเอมที่ใช้กอแก้วนาโนฉีดไปเพียง2ครั้งนะครับซึ่งหว่านทีหลัง
ครับที่หลังครับ
แปลงซ้ายมือ
เกือบอาทิตย์ครับ
ประมาณ1อาทิตย์นะครับแปลงซ้ายมือนี้ ใช้เคมีอย่างเดียว
ใช้เคมี ใช้เคมี
นะครับซึ่งจริงๆแล้วอายุห่างกันไม่เกินอาทิตย์เนี่ยมันน่าจะใกล้เคียงกันมากกว่านี้นะ
ตอนนี้เพิ่งจะก้มคอรวง
นี่เพิ่งจะก้มคอรวง
ช่วงก่อนหน้าที่มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ครับ
ของเขานี่ใบเขียวอย่างเดียวครับแล้วก็การออกรวงเนี่ยไม่ค่อยสม่ำเสมอ
ใช่ก็ดูไม่สม่ำเสมอเห็นใบซะเยอะมากกว่ารวง
ใบจะเฝือใบ
ครับเผื่อจะใบจะเยอะขึ้นแต่ทางด้านนี้ขวามือ
ของเราใบธงตั้ง
นะ ใบธงตั้ง
อันนี้เป็นข้อดีนะครับก็คือในกรณีที่
ครับ
ข้าวไม่เขียวจนเกินไปเนี่ย
ครับ
ใต้ พื้นผิวบริเวณปากใบเนี่ยนะครับตรง ใบธงนะครับ
ครับ
จะมีขนนะครับซึ่ง
ใช่ใช่
ยากต่อการเข้าทำลายของแมลง
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับใช่
นะครับ นี่ก็คือข้อดีนะครับ
ครับ
แล้วก็เกษตรกรนี่กลัวที่สุดก็คือ ใบจะม้วนลงก็คือเขียวเกินไป
ครับ
มีโอกาสที่จะล้มไปทั้งแปลง
ครับ
นะครับครับ
ใช่เลยโอ้
ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคครับผ่าน
ครับ
ครับ
ไม่ล้มต้นแข็งใบตั้ง
ครับ
นะครับแล้วก็ ไม่เผือใบคือใบไม่เยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็ออกรวงสม่ำเสมอ
สม่ำเสมอครับ
แล้วก็จะสุกพร้อมกัน
ครับครับ
นะครับไม่ล้มก็อย่าให้กล้องเดี๋ยวตามจับฮะทั้งหมดเลยพื้นที่13 ไร่
ของเรานี่ของเรา ระยะ85วันนี่เราเป็นระยะเข้ามีแป้งแล้วนะครับมีแป้งแล้วผ่านจากระยะน้ำนมไปแล้วแต่ของเขานี่เพิ่งจะพุ่งครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ของเขาก็ผ่านระยะน้ำนมไปบ้างบางส่วนนะครับ
ครับนี่ก็คือยืนยันได้ว่ากอแก้วนาโนนั้นใช้แล้วสามารถเก็บเกี่ยวได้ก่อน
ถูกครับ
กำหนดด้วย
ถูกครับ
นะครับ
อันนี้คือข้อเท็จจริงครับประหยัดครับประหยัด
ประหยัด ประหยัดนะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะให้ผลผลิตได้ก่อนกำหนดด้วยซ้ำไป
ครับ แต่ก็ ดีตรงที่ว่าเราโชคดีตรงที่ว่า เราสามารถค้นพบเกษตรกรอย่างพี่เชเอมเพราะว่าแกกล้าที่จะลอง
ที่
ครับแล้วก็
และที่ไม่ใช้
ใช่ครับ
ทางดินด้วยไม่ใช้เคมีด้วยนี่
ไม่เอาเลยครับไม่เอาเลยครับตามกติกาที่คุยกัน
โอ้โหนี่ ต้องบอกว่านี่สุดยอดครับเป็นเคสการทำนาที่ผมอยากให้เจอแบบนี้เยอะๆนะครับเพื่อระบบนิเวศต่างๆ
ครับ อันนี้พิสูจน์ได้ครับพิสูจน์ได้ ก็จริงๆเป้าหมายผมเนี่ยคืออยากให้เกิดเยอะๆแต่ว่า จากรายที่เรียกประชุมนะครับเป็นร้อยรายอ่ะเนี่ยฮะรายเดียว
ครับ ได้
แต่คุ้มครับคุ้มครับคุ้ม
<laughs> จากเกือบ 100 รายเนี่ยได้รายเดียวก็ถือว่าคุ้ม
นาข้าวได้รายเดียวครับ
โอ้โห
นาข้าวรายเดียวเพราะว่าทุกคนก็คือมั่นใจในสูตรของตัวเองแต่ตอนนี้ก็คือว่าเห็นคุณเชเอมเขาบอกว่า
ครับ
มีหลายรายที่สนใจแล้ว หันมามองแล้ว
เพราะว่า คือตัวอย่างมีแล้ว
ครับ
เห็นแล้วเนี่ยว่าคุณจะเอมได้ทำนาโดยไม่ต้องใช้ปุ๋ยทางดินนะครับไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องใช้ฮอร์โมนอะไร
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ก็ตกไร่ละ100ครับ
ตก <laughs> ไร่ละ 100 โดยประมาณนะครับก็
คุ้มไหมล่ะ ครับตกไร่ละ100
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม ต้นทุนเพียงแค่ 1,400 บาท กับการทำนาข้าวถึง 13 ไร่ ผลผลิตออกมาสวยงามกว่าไร่ข้างๆอีกต่างหาก เห็นแบบนี้แล้วต่อให้ข้าวราคาตกก็ไม่กลัวอีกต่อไปแล้วใช่ไหมครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปลอดสารพิษต้องกอแก้วนาโนชนิดน้ำและชนิดแคปซูลเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ